ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ ในคาบเรียนวิชาสุขศึกษานะครับ ก็ก่อนอื่นก็หัวหน้าบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ครับผมเชิญนั่งครับ ก็เอาเริ่มกันเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับครูจะมาสอนสุขศึกษาเรื่องสาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะครับ อ่า การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยก่อนวัยอันควรเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าก่อนวัยอันควรคือวัยอะไรครับ
วัยรุ่นค่ะ
อ่าวัยรุ่น วัยรุ่นจะอยู่ในวัยเรียนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าใช่นะครับ ก็คือ เราจะมาดูว่าสาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเนี่ยสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร มีสิ่งล่อตาล่อใจอะไรทำให้อ่ามีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่บทเรียนเราจะครูจะมีเกมให้นักเรียนเล่น ก็คือเราจะมาทายอาชีพกัน เขาบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเนี่ย มันเป็นการตัดโอกาสในวัยอะไรวัยเรียนใช่ไหมอ่าใช่
ค่ะ
สมมุติเราฝันอยากเป็นอาชีพอะไร เช่นครูฝันอยากเป็นครูเห็นไหมถ้าสมมุติอ่าครูเป็นผู้หญิง แล้วทีนี้ครูมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร บางครั้งบางคนก็อาจจะกลับมาเรียนได้ บางคนก็อาจจะกลับมาเรียนไม่ได้ เพราะว่าต้องดูแลอะไร
ลูก
อ่าดูแลลูก หรือบางคนก็อาจก็จะไปทำแท้งอย่างนี้อ่าทีนี้ครูจะมีเกมให้เล่น มันจะเป็นหมวดอาชีพนะครับ นักเรียน อ่าดู เกมทายภาพจากเงา อาชีพในฝันที่ไม่กล้าฝัน อ่า ดูภาพแรกเธอคิดว่าเป็นอะไร
หมอค่ะ
หมอหรือพยาบาล
พยาบาล
อ่า ดูนะครับ เป็นอะไรนะครับ เป็นแม่ค้านะครับ ก็คือถ้าเธอทายถูกสามสามอาชีพ มันค่านี้จะไม่มีใบงาน แต่ถ้าเธอทายผิดก็มีใบงานเหมือนเดิมครับ อ่า อันแรกถูกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ถูกอ่า ต่อไปครับ เกมทายภาพจากเงาอาชีพในฝันที่ไม่กล้าฝันนี่คือ
ตำรวจ
ตำรวจ ไหนใครบอกตำรวจรปภอ่าเฉลยเลยได้ไหมเอาเฉลยเลยก็ได้
รปภซะ
คนขายลอตเตอรี่นะครับ อันนี้คืออาชีพคนขายลอตเตอรี่ มีโอกาสที่จะรวยได้เพราะขายไม่ออกแล้ว ถูกรางวัลที่หนึ่งเอง อาจจะรวยนะครับอาชีพนี้ ต่อไป คิดว่าอะไรครับนี่
พระ
อาชีพอะไร
เฮ้ย ขายเสื้อผ้า
อ่าขายเสื้อผ้าเอาขายเสื้อผ้าเอาเริ่มจะจับทางถูกแล้วเป็นพระไหมใครบอกว่าเป็นพระทิวบอกว่าอะไรทิวเอาดูดูยูเฉลยเลยก็ได้เอาเธอคิดว่าเป็นเป็นอะไรนะจูน
คนขายเสื้อผ้า
อ่าคุณขายเสื้อผ้า เป็นนักบินอวกาศนะครับตัวนี้
โอ้ย
นี่คือนักบินนะครับนี่อวกาศนี่อยู่นาซาเลยเห็นไหมนี่คือนักบินอวกาศครับ
หรือขอให้ครู
ยังไม่ถูกเลยโอ้ได้ทำเป็นงานแน่ๆวันนี้
โอ้
ต่อไป
ย
เกมทายภาพจากเงาอาชีพในฝันนี่คือนี่เห็นไหมลูกวงกลมเหยียบอยู่นี่คิดว่าอะไร
คนขายแตงโมค่ะ
คนขายแตงโม
หนูก็ว่า
อะไรอีกครับ ไหนไหนไหนมีใครอีกบ้าง เอาโซเฟียคิดว่าอะไร เอาต่อมาหนึ่งอาชีพเอา เดาเดามาก็ได้ เอาเก๋ว่าคนสวน เอาคำตอบก็ถือก็คือ แดนเซอร์นะครับ
เอาเพื่อใคร
โอ้ชุดสีชมพูนี่ เอาอีกหนึ่งอาชีพอีกหนึ่งอาชีพเอาเอา
อยากร้องไห้
ต้องถูกบ้างนะเอา อาชีพนี้คือถือไม้ยาวอย่างนี้กอดอก <laughs> สายมะม่วงอาชีพสายมะม่วงนะทิวบอก
นี่มัน
เอาคิดว่าอะไรครับ
หนูครูค่ะ
ฮะครูอ่าครูแม่บ้านคำตอบที่ถูกก็คือ
แม่บ้านเหมือนกันนะคะ
พยาบาลนะครับ ดูนะครับเข็มขนาดนี้ใครจะกล้าฉีด
ไม่มีใครกล้าฉีดค่ะ
คนคนที่กลัวเข็มอยู่แล้วก็กลัวไปอีกนะครับเนี่ย ต่อไปนี่โอ้ง่ายสุดแล้วข้อนี้ ไม่มีการสับขาหลอกแล้วครูว่า อาชีพอะไร
คน ขี่
ชาวนา
คนเลี้ยงคนเลี้ยงควายอ้าว
คนขี่อ่ะคนขายของค่ะ
ขี่ม้าค่ะขี่ม้าไถนา
รถขายของอ่าอาชีพขายของ
ขี่ม้าไปเลย
อ่าต่อไปคือ ช่างภาพนะครับนักเรียนเป็นคนถ่ายภาพห้อยกล้องไว้อยู่เห็นไหม
โอ้ ยครู
อ่าทีนี้นี่คือการอาชีพที่ครูจะมาพานักเรียนก็คือ สร้างความสนุกสนานก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนของเราก็คือ จะบอกว่าแต่ละอาชีพเนี่ยถ้าเราฝันไว้เนี่ย เราอยู่ในวัยนี้ถ้าสมมุติเราไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเราก็จะสามารถไปแต่ละอาชีพที่เราตั้งไว้ได้ อ่าอันนี้คือการนำเข้าสู่บทเรียนที่
ในภาพหน้าเหมือน
สนุกสนานของเรานะครับ
โอ้ยเงียบ
ครูเลยค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นการนำเข้าสู่บทเรียนของเราแล้ว อ่ามา อ่ามาแล้ว ให้นักเรียนนะครับสังเกตภาพต่อไปนี้นักเรียนคิดว่าบุคคลในภาพกำลังทำสิ่งใดครับ
ปาร์ตี้
อ่าปาร์ตี้ ปาร์ตี้เต้นสนุกสนานมีการดื่มอะไรบ้าง
แอลกอฮอล์
อ่าดื่มแอลกอฮอล์ว่าจะเป็นเหล้าเป็นเบียร์ก็แล้วแต่ เขาถามว่าอาจเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างต่อจากนี้หนึ่ง
เมาแล้วขับ
อ่าเมาแล้วขับอาจจะทะเลาะวิวาทแต่ว่าที่เราเน้นตอนนี้คือ มีเห็นไหมผู้ชายผู้หญิงนี่อยู่ด้วยกันไหม
ค่ะ
อาจจะเป็นการทำงานอยู่ในบริษัทบริษัทหนึ่ง แล้วทีนี้มีผู้ชายกับผู้หญิงนี้ เธอคิดว่าการที่เราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย เราจะมีสติไหม
ไม่
อ่าไม่มีสติ อาจจะเป็นการที่นำไปสู่การ มีอะไร
มีเพศสัมพันธ์
อ่ามีเพศสัมพันธ์แต่อันนี้คือเขาเป็นวัยอะไรแล้ว วัยทำงานก็คือวัยผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมอ่าอันนี้ก็คือยังไม่สำคัญเท่ากับเราที่เป็นวัยเรียนอันนี้คือครูยกตัวอย่างมาให้เห็นดูก่อน
วัยโต
ต่อไปให้นักเรียนสังเกตภาพต่อไปนี้นักเรียนคิดว่าบุคคลในภาพกำลังทำสิ่งใด
เอ่อ ดื่มไวน์
อ่าดื่มไวน์อยู่ด้วยกันเป็นไงอยู่ด้วยกัน
สองต่อสอง
สองต่อสองแล้วก็มี แมวหนึ่งตัวที่เป็นสักขีพยานรักของเขา
แมว อืม
อาจเกิดเหตุใดบ้าง ใดขึ้นบ้างต่อจากนี้ก็คือ
การมีเพศสัมพันธ์
อ่าการมีเพศสัมพันธ์ใช่ไหม นี่ก็คือหนึ่งแล้วก็คืออันแรกก็คืออยู่ในที่อโคจรก็คือพวกสถานบันเทิงภาพที่สองก็คือการอยู่ด้วยกันสองต่อ
สองค่ะ
สองอ่าเก่งมาก นี่ดูอันนี้เป็นอะไร
คนอาบน้ำเพิ่งเสร็จ
เห็นไหม หากสถานการณ์เมื่อสักครู่เกิดขึ้นกับนักเรียนนักเรียนจะทำอย่างไร
หนูเห็นแค่คนเดินออกจากห้อง
เราดูก่อนดูใหม่ดูใหม่ ปึ๊บ ในห้องนอนใช่ไหม ปั๊บ อันนี้คือสถานการณ์ที่เขากำลัง ทำอะไร
เล่นโทรศัพท์
เล่นโทรศัพท์อาจจะเป็นการ
ผ่อนคลาย
ดูอะไรต่างๆใช่ไหม อืมอันนี้คือถือว่าเป็นเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ไหม อยู่คนเดียว อ่าไม่มีเพราะว่าเขาอยู่
คนเดียว
คนเดียวอ่าใช่ ก็คือการที่เราจะอยู่ในวัยเรียนเนี่ยเราควรจะ อยู่คนเดียวไปก่อนเห็นไหม เล่นโทรศัพท์หากันก็ได้ไม่ต้องนัดเจอกันเห็นไหม คุยโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์แชทหากันเฉยๆก็ได้ นักเรียนคิดว่าวัยอันควรคือช่วงวัยใด ในการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย
วัยทำงาน
อ่าวัยทำงานก็คือวัยผู้
ใหญ่
วัยอ่าวัยผู้ใหญ่วัยเรียนอย่างเราควรไหม
ไม่
อ่าเก่งมากอันนี้คือก็เป็นการสอนนักเรียนไปด้วย เรียนในบทเรียนไปด้วย เราจะมาดูแล้วสาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ของผู้ชายกับผู้หญิงเห็นไหมดูภาพ สาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรก็คือหนึ่งการอยู่ด้วยกันในที่ลับตาคนกับเพศตรงข้ามสองต่อสอง ส่วนมาก จะเกิดขึ้นก็คือ สมมตินักเรียนชาย กับนักเรียนหญิงเป็นแฟนกันแล้วไปบ้านนักเรียนชายอย่างนี้โดยที่พ่อแม่ไม่อยู่นั่นคือการอยู่ด้วยกันอะไร
สองต่อสอง
อ่าสองต่อสองอาจจะทำให้เกิดการมี
เพศสัมพันธ์
ก่อน
วัยอันควร
อ่าเก่งมากป หกน่ารักมาก สาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรก็คือการไม่รู้จักปฏิเสธคนรักเมื่อถูกขอ อ่าใช่ไหม เรายังไม่ถึงวัยอันควรเราต้องรู้จักอะไร
ปฏิเสธ
อ่ารู้จักปฏิเสธแล้วบอกไปว่ามันยังไม่ถึงเว
ลา
อ่าอ่าเก่งมาก ต่อไป ขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเพศอ่าพอสมมติครั้งหนึ่งเราไม่รู้จักการป้องกัน
เพศ
รู้จักการป้องกันไหมป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ แล้วรู้จักปฏิเสธได้ไหมเขาบอกแล้ว ต่อไปถ้าสมมติมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆสมมติเราไปไปตั้งแต่วัยรุ่นขึ้นไป สมมุติเราต้องมีการอะไร
ป้องกัน
ป้องกันโดยการ
ใส่ถุงยาง
อ่าใส่ถุงยางอนามัยเห็นไหมทุกวันนี้ผู้หญิงก็จะทำอะไร
ฉีด
ฝังอะไร
เข็ม
อ่าฝังเข็มฝังยา ฝังยาอะไรอ่ายาคุมรู้ อันนี้ถือว่าพวกเธอรู้จากการจัดการเกี่ยวกับเรื่องเพศนั่นนี่รู้จักว่าการใช้ถุงยางอนามัยเห็นไหมการรู้จักฝังยาคุมเนี่ยเขาเรียกว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศ
เพศ
ต่อไปนี่เห็นไหมการไปเที่ยวกลางคืนดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทำให้ขาดสติและการยับยั้งชั่งใจ การไปเที่ยวกลางคืนเช่นไปเที่ยวอะไรบ้าง
บาร์
อ่าเที่ยวบาร์เที่ยวผับ แต่ว่านักเรียนเนี่ยรู้ไหมว่าเขาห้ามกี่ปี
แปดปี
อ่ากี่ปีก่อนที่เราจะเข้าผับเข้าบาร์เนี่ยเขาห้ามอายุต้องเกินเท่าไหร่ขึ้นไปถึง
สิบแปดปี
อ่าสิบแปดบางครั้งก็เป็นยี่สิบทุกวันนี้อาจจะเป็นยี่สิบไปแล้วยี่สิบปีขึ้นไปถึงจะเข้าไปได้เพราะว่ามันเป็นช่วงมหาลัยเข้าไปแล้วถ้าสิบแปดก็คือช่วงมัธยมก็คือมหกเองอ่าทำให้การไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยมันเสี่ยงก็คือพอไปเที่ยวปุ๊บดื่มแอลกอฮอล์ทีนี้ดื่มปุ๊บเป็นไง
ค่ะ
อ่าเมาขาดสติใช่ไหมทำให้เกิดการยับยั้งชั่งใจก็คือปล่อยตามน้ำไปไม่รู้จักการยับยั้งชั่งใจแล้วไหนปหกใครดื่มเหล้าแล้วบ้างนี่อ่ามีไหมไม่มีไม่มีครูรู้ว่าพวกเธอไม่มีหรอกพวกเธอน่ารักต่อไปการดูสื่อต่างๆสื่อนี้ก็สำคัญสื่อต่างๆที่กระตุ้นความรู้สึกทางเพศแล้วเกิดความอยากรู้อยากลองก็คือเช่นการดูวิดีโอที่เป็นสื่อลามกอนาจารอย่างนี้ทุกวันนี้ก็จะมีพวกอะไรที่เขามาทำให้เกิดการอยากรู้อยากลองให้วัยรุ่นอยากทำตามเกิดการตั้งเปิดแอปขึ้นมาแอปแอปหนึ่งที่จะมีการเอาสื่อลามกอนาจารลงไปแล้วให้คนสมัครเข้าไปดูอย่างนี้อันนี้คือทุกวันนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่านักเรียนควรจะหลีกเลี่ยงการดูสื่อพวกนี้ต่อไปสาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรก็คือการหลงเชื่อผู้ที่ไม่หวังดีเพราะความไว้ใจเห็นไหมนี่ก็คือนี่เห็นไหมมันกับผู้หญิงคนนั้นก็แชทหาใครก็ไม่รู้ทุกวันนี้เขาเรียกแชทแล้วนะนักเรียน นี่เห็นไหมผู้ชายผู้หญิงแชทหากันโดยที่บางครั้งผู้ชายหรือว่าผู้หญิงคนนี้นี่ อาจจะไม่ได้เอารูปตัวเองขึ้นมาก็ได้ใช่ไหมถูกไหม
ค่ะ
อ่าอาจจะไปเอารูปคนอื่นขึ้นมาที่สวยที่หล่อแล้วเราเป็นไง
หลงเชื่อ
อ่าหลงเชื่อใช่ไหมหลงเชื่อว่าอู้คนนี้โปรไฟล์ดีหน้าตาดี มีฐานะ ทีนี้พอคุยกันไปประมาณสองสามเดือนหรือว่าหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ตัวนี้เกิดการอะไร
ไว้ใจ
นัดนัดอะไร
แล้วเจอกัน
อ่านัดเจอกัน แล้วทีนี้เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ทีนี้เราเราไปไว้ใจเชื่อใจเขาไปแล้ว เผื่อเขาพาใครมาทำอะไรเราอย่างนี้ มันเป็นอันตรายก็คือ อันนี้ครูฝากไว้ก็คือการหลงเชื่อผู้ที่ไม่หวังดีเพราะความไว้ใจ เราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นใครเราก็ไว้ใจเขาไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหม ต่อไป สาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรก็คือสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมก็เป็นสิ่งสำคัญ พบเห็นสิ่งที่ไม่ดีจนเกิดค่านิยมที่ผิดก็คือส่วนมาก นักเรียนที่อยู่แถวบ้านเรานี่จะไม่เจอแบบนั้นหรอกส่วนมากจะเป็นพวกที่อยู่ใน อ่าสลัมในเมืองใหญ่ๆอ่ะรู้จักคำว่าสลัมไหม
ค่ะ
อ่าเพราะว่าสลัมนี่ก็คือมีคนมากหน้าหลายตาอยู่ในนั้นใช่ไหม อาจจะเกิดการมีอะไร
เพศสัมพันธ์
อ่ามีการเพศสัมพันธ์ที่สมมุติคนคนหนึ่งอยู่ด้วยกันอย่างนี้เป็นครอบครัวปุ๊บคนเยอะๆทีนี้ เราควบคุมไม่ได้เราเห็นเขาทำตามเราอยากทำตามอย่างนี้ หรือว่าเขาบังคับอย่างนี้ถ้าไม่ทำก็จะโดนทำร้ายอย่างนี้สภาพแวดล้อมก็คือเป็นสิ่งสำคัญ อันนี้เราโชคดีที่เราไม่ได้อยู่ในสังคมแบบนั้น ต่อไปการเลียนแบบพฤติกรรม อ่าการเลียนแบบพฤติกรรม นี่แหละที่ครูพูดไปเมื่อกี้เราไปอยู่ในสลัมใช่ไหมเราเห็นเขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำอะไรกันเพศสัมพันธ์เราวัยยังวัยเรียนอยู่ แล้วเขาไม่ได้ปิดบังเขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้ปิดประตูปิดอะไรอย่างนี้ มันเกิดพฤติกรรมเลียนแบบ ขึ้นมาก็คือ เราก็จะมีการเลียนแบบว่าเขาทำอะไรกันอะไรอย่างนี้ อันนี้คือเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งแต่ว่าส่วนมากก็จะไม่ค่อยนั่นหรอกทุกวันนี้เพราะว่าเขา เวลาเขาทำอะไรเขาก็ปิดมิดชิดอะไรเรียบร้อย ต่อไปกิจกรรมมาแล้ว นี่อันนี้เป็นรายงานที่เราจะทำในวันนี้ อันนี้อาดู หนูนาชอบไปนั่งเล่นที่บ้านแฟน เป็นพฤติกรรมเสี่ยงหรือว่าไม่เป็นพฤติกรรมเสี่ยง
เป็นพฤติกรรมเสี่ยง
อ่าเป็นพฤติกรรมเสี่ยงเพราะว่านี่อันนี้เขาตอบให้แล้วนี่อันนี้ครูจะ เอามาให้ดูเพราะการไปอยู่ลับตาสองต่อสอง เกิดอันตรายและความเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรถูกหรือไม่
ถูกค่ะ
อ่า ต่อไป ข้อที่สอง ผลไม่พูดคุยในสังคมออนไลน์ กับคนแปลกหน้าเป็นพฤติกรรมเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงไม่พูดคุย
ไม่เสี่ยง
อ่าไม่เสี่ยงเก่งมาก เพราะอะไรลองตอบมาหนึ่งคำถามหนึ่งคำตอบสิ
เพราะว่าถ้าไม่รู้จักแล้วถ้านัดเจอเขาพาคนมาด้วยอาจจะเกิดเหตุการณ์
อ่า อ่าใช่
อย่างนั้นค่ะ
ต่อไปแบงค์ชักชวนแฟนเลียนแบบ พฤติกรรมในสื่อวิดีโอลามกเป็นพฤติกรรมเสี่ยงไหม
เสี่ยงค่ะ
อ่าเสี่ยงเพราะยังไง อ่าเพราะอาจจะท้องได้เพราะว่าอาจจะไม่มีการป้องกันใช่ไหมชวนแฟนมาทำแล้ว อ่า ต่อไปก็สี่ น้ำหนึ่งปฏิเสธคำขอมีเพศสัมพันธ์แม้คนรักจะอ้อนวอน อันนี้
ไม่เสี่ยง
อ่าไม่เสี่ยงเพราะเป็นการรู้จักอะไร
รู้จักปฏิเสธ
อ่าปฏิเสธรู้จักการปฏิเสธคนรัก เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาไม่ถึงวัยอันควรใช่ไหม
ค่ะ
อ่าต่อไป เด็กชายอาศัยอยู่ในชุมชนที่พบ คนมีเพศสัมพันธ์อย่างเปิดเผยนี่มันก็ครูบอกเป็นพฤติกรรมเลียนแบบเห็นไหม เป็นพฤติกรรมเสี่ยงหรือไม่เป็นพฤติกรรมเสี่ยง
เป็นพฤติกรรมเสี่ยงค่ะ
เพราะมันจะเกิดการ
มีเพศสัมพันธ์แบบเลียนแบบค่ะ
อ่าแบบเลียนแบบโอ้เก่งมาก ต่อไปหญิง ไว้ใจน้าผู้ชายข้างบ้าน ให้เข้ามานั่งรอคุณพ่อในบ้านกับตนเองสองคน อันนี้จะเกี่ยวกับการอะไร เอาเอาพฤติกรรมเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงก่อน
เสี่ยงค่ะ
เสี่ยงเพราะอะไร อ่าการลวนลามเพราะเราไปไว้ใจเขาใช่ไหมว่าเขาเป็นน้าแต่ว่าเป็นผู้ชายด้วยเพราะว่าเราเป็นผู้
หญิง
อยู่ในสองสองต่อกันเอออยู่ด้วยกันสองต่อสองนี่มันเป็นพฤติกรรมเสี่ยงไหม
เสี่ยงค่ะ
เสี่ยงอ่าเก่งมาก วันนี้ก็จะมีใบงานมาให้นักเรียนเพราะว่านักเรียนเป็นอะไรก็เมื่อกี้ เพราะนักเรียนตอบอาชีพของครูไม่ถูกสักอันเลย ทั้งที่รูปมันง่ายๆนะนักเรียน
ไม่ง่ายค่ะ
<laughs> เอาครับใบงานแล้วครูครูจะเปิดให้ดูแล้วครูจะอธิบายให้ฟังว่าทำอย่างไรบ้าง อ่ะชิว อ่าดู อ่าดู เขาบอกว่าปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดพฤติกรรมการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรก็คือการมีการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรก็คือการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรด้วยนี่แหละเหมือนกัน ครูจะมี เฉลยมาให้แล้วสองอันก็คือ มีคู่รักในวัยเรียนการเสพสารเสพติดแล้วให้นักเรียนตอบตรงที่เป็นจุดปักไหมเป็นช่องว่าง ว่ามันมีเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง ไหนลองยกตัวอย่างหนึ่งอันมาก่อนที่ครูนอกเหนือจากครูยกตัวอย่าง ที่เป็นสาเหตุของการมีเพศสัมพันธ์แล้วก็การตั้งท้องในวัยเรียนเนี่ย
เมาค่ะ
การ
ดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป
การดื่มแอลกอฮอล์ทำให้อะไรขาดอะไร
ขาดสติการยับยั้งชั่งใจ
อ่าขาดสติเก่งมากเอาให้เวลาทำ ก่อนที่จะหมดเวลาแล้วครูจะปล่อยไปเรียนวิชาต่อไปครับ ดูที่ครูบอกไปเมื่อกี้สาเหตุมันมีอยู่มากมาย นี่ครูยกตัวอย่างมาให้แล้วอาจูนก็ยกตัวอย่างมาให้แล้วเมื่อกี้มันคือคือการดื่มอะไร
ดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
ดื่มแอลกอฮอล์เห็นไหมการดื่มแอลกอฮอล์การอะไรอีกที่ครูบอกไปมีเยอะแยะเลย ที่พวกเธอจำได้ไหม ให้เขียนมามันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดช่องว่างในตอนนี้ อาจูนบอกหนึ่งอย่างแล้วเอามาช่วยกันเพราะว่าเรามีกี่คนเรามีเจ็ดคน เหลือเจ็ดอย่างพอดีเราต้องช่วยกันทีนี้ครูว่า อ่า เอาให้เขียนชื่อก่อนให้ใช้ความคิดก่อนเอา แล้วครูจะถามเป็นรายบุคคลเลยเพราะว่าหนึ่งจูนบอกมาแล้ว หนึ่งอย่างก็คือการดื่มแอลกอฮอล์ ช่องที่สองช่องที่สองใครจะอาสาไหม มีไหมมีไหมมีไหม หรืออ่าการเลียนแบบพฤติ
กรรม
อ่าการเลียนแบบพฤติกรรมอ่าเก่งมากสองแล้ว ขาดอีกห้า เก่งมากเลยป .หก กู ชื่นชมนะครับป .หก อ่าอันที่สามมาอันที่สามโชว์
คะ
คิดว่าอะไร การดื่มแอลกอฮอล์มาแล้วการเลียนแบบมาแล้วการอะไร ที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการตั้งท้องก่อนวัยอันควร การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
ไว้
ได้ได้ อ่าการอยู่ด้วยกัน สองต่อสองอ่าเก่งมากสามแล้วสามแล้ว ใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้ว
ไว้ใจผู้ชายที่ไม่รู้จักค่ะ
อ่าไว้ใจ ไว้ใจ ผู้ชายที่ไม่รู้จักก็คือไว้ใจคน แปลกอะไร
แปลกหน้า
อ่าไว้ใจคนแปลกหน้าหรือว่าไว้ใจคนที่เราไม่รู้จักก็คือไว้ใจคนแปลกหน้าอันเดียวกัน อ่าสี่อย่างแล้ว มีอะไรอีกไหมทิว มีอะไรอีก มีอะไรอีกมีอะไรอีก ทิวมา เดี๋ยวครูบอกไปเมื่อกี้ การอะไร ไหนมีใครจะช่วยเพื่อนไหมจูน มีอะไรอีกไหม
การนัดเจอเพื่อนผู้ชายที่บ้านค่ะ เพื่อติวหนังสือ
อ่า เป็นการ นัดเจอก็คือจะเป็นเหมือนกับที่น้ำหอมตอบก็คือการอยู่ด้วยกันสองต่อสอง มีอะไรอีกไหม การดูอะไร
ดูหนัง
ดูอะไร
อันเออ
ดูสื่ออะไร
ลามก
ลามกอ่าการดูสื่อลามกอนาจาร นี่ก็คือการก็เป็นสาเหตุเหมือนกันเอาผู้ช่วย
สื่อลามก
การดูสื่อลามกอนาจารครับ แล้วมีอะไรอีกที่ว่าครูบอกว่ามันอยู่ในสลัมอ่ะ มันเกี่ยวกับอะไร ไหน
พฤติกรรมเลียนแบบ
อืมไม่มีอีกอย่างหนึ่ง
อยู่ในสลัม
อื
แบบเปิดเผย
ม ที่อะไรสิ่งอะไรสิ่งอะไร ที่มันอยู่รอบๆตัวเราเขาเรียกสิ่งอะไร
สิ่งแวดล้อม
อ่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นไง ที่ไม่อะไร
เออ
ที่ไม่ ไม่เหมาะสมอ่าการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม เท่าไหร่แล้วใกล้หมดยัง หมดแล้วเหรอ อืม อ่าแล้วเราจะมาทบทวนคำตอบที่เราตอบไปเอาเสร็จได้ยังเที่ยว
อีกข้อเดียวเอง
เอาดู เราจะมาทบทวนคำตอบที่เราตอบไป เพื่อเราจะไปใช้ในการที่เราจะรู้จักสาเหตุเหล่านี้แล้วเราจะไม่ ทำให้มันเกิดขึ้นกับตัวเรา ไหนใครเสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วตุน
อืมอีกอันนึง
รอรอ รอเพื่อนรอเพื่อน มา พร้อมยัง อ่าพร้อมแล้ว พร้อมยังจูน
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยังทิว อ่ามาพร้อมแล้วทิวก็พร้อมแล้ว มาอันที่หนึ่ง คือ
ดื่มแอลกอฮอล์
การดื่มแอลกอฮอล์อ่าเก่งมากอันที่สอง อ่าการพฤติกรรมลอกเลียนแบบไม่ใช่ลอกเลียนแบบพฤติกรรม อ่าเหมือนเหมือนกันนะให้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  อันที่สาม
สองต่อสอง
อ่าการอยู่ด้วยกันทั้งสองของผู้ชายกับผู้
หญิง
อ่าเก่งมากต่อไป อ่าการไว้ใจคนแปลกหน้าที่เราไม่
รู้จัก
รู้จักหรือว่าอาจจะเป็นคนรู้จักเราก็ควรจะ
ระวังตัว
ไม่ไว้ใจเพราะถ้าเราเป็นผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันสองต่อสองนี่มันอันตราย
ราย
ต่อไปการเสพสารเสพติดอันนี้ครูมาให้แล้วเพราะว่าการเสพสารเสพติดก็เหมือนกับการดื่มแอลกอฮอล์นั่นแหละ ก็คือจะทำให้ขาดอะไร
ขาดสติ
สติขาดการยับยั้งชั่ง
ใจ
ใจอ่าเก่งมากต่อไป
อยู่กับญาติผู้ชายที่มาเยี่ยมบ้าน
อ่า อ่าเอาได้มีคนอื่นมีเนี่ยนอกเหนือจากจูนไหมคืออะไร อ่าการดูสื่อลามกอนาจารของจูนก็ได้อันนี้ก็ได้ไม่ผิดเพราะว่าเป็นความคิดของเราเองต่อไป
พฤติกรรมเลียนแบบหนังลามก
อ่าก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมต่อไปสุดท้ายหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่าเก่งมาก ก็ในคาบนี้เราจะทบทวนปุ๊บ เราเรียนเรื่องอะไรไปนะวันนี้ สาเหตุของการ
มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
อ่าหรือว่าการมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรก็เหมือนกัน ก็ในวันนี้ถือว่าได้ความรู้มากไหม
เยอะเลยค่ะ
เยอะเลยเพราะว่า เราอยู่ในช่วงที่จะขึ้นม หนึ่ง ม หนึ่งนี่ก็เริ่มจะเป็นวัยอะไรแล้ว
วัยรุ่น
อ่าวัยรุ่นตอน ตอนอะไรรู้ไหม อ่าตอนต้นเก่งมากน้ำหอมวัยรุ่นตอนต้น นี่แหละเราก็ต้องมีรู้จักการ รู้จักอ่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศไว้ แล้วก็รู้จักความรู้ที่จะป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ไว้ เพราะว่าต่อไป เราจะขึ้นสู่วัยรุ่นวัยรุ่นจะมีความคึกคะนองมีความอยากรู้อยากลอง มีการติดเพื่อนใช่ไหมวัยรุ่น
เลียนแบบพฤติกรรมเลียนแบบ
อ่าก็
หนังลามก
ในคาบนี้ครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เราจะเจอกันใหม่ในคาบเรียนวิชาสุขศึกษาในคาบต่อไป ก็ขอขอบคุณขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนของวิชาครู ในคาบนี้ อ่ะหัวหน้าบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ครับผมเชิญเรียนวิชาต่อไปได้ครับผม